ช่างแฮะ
เมาครับ วันนี้นั่งเมากันอากาศร้อนเมา พี่น้องรู้จักอยู่หมากยังนี่ครับ
อยู่หนักกินหนัก
หมากอิหยังครับ พี่น้องว่านี่
สมปอย
นี่นะครับ นี่ พี่น้องว่าหมากอีหยังนี่ครับ เคยเห็นบ่ครับนี่หมากอีหยังนี่ครับ พี่น้องนี่
ให้เห็นคอมเมนต์
หมากหวายสุกเด้อครับ นี่หมากหวายสุก
คันไปรู้จักบอกคอมเมนต์คอมเมนต์มาบอกแหน่ว่าสิ
อืม หมากหวายดิบนี่เพิ่นสิตำกินเมียงครับบักหวายสุกนี่กินกับบายเข่าครับ พี่น้อง กินบายเข่าเด้อครับ พี่น้องกินให้เบิ่งในโรงพยาบาลกินเนี่ยโยมมึงกัน
โอ้ยอยากกินเลย
บักหวายสุกเด้อครับพี่น้องนี่บายเข่าครับ พี่น้อง
นี่เฮ็ดกินกินอยู่นี่เด้อจ้ะ
บักหวายสุกนี่บายเข่าคือบักม่วงกระสอนี่เด้อครับ เด้อ
ย่องว่าซั่นย่อง
อืม แกะแกะกาบมันออกครับย่องย่องกาบมันออกแล้วใส่ถ้วยครับน้ำปลาใส่ปลาแดกใส่เด้อครับ พี่น้องสดขึ้นครับนี่ เป่าเอากาบมันออกซะก่อนครับ กินเลนกระแซบครับ บักหวายนี่ครับ อืมครับ นี่กินเลนครับ บักหวายสุกครับ พี่น้องนี่ กินเลนก็ได้ครับ
เบิ่งเบิ่ง
เอาใส่ถ้วยน้อย เอาใส่ถ้วยน้อยแล้วก็สดก็ได้